ทางนี้ก็สิมีทั้งครูบา มีทั้งไอ้จัว เขาเจ้าก็ได้เริ่มไปโรงเรียนแล้วเนาะ ตลาดเมืองงอยมื้อนี้ อ่ะเราจอดพี่ ทุกคนเห็นอายบ่ที่มันออกมาจากน้ำ แบบว่าในช่วงเช้าๆนี่บรรยากาศมันสิดีแฮง แขกคนบ่ได้มาแล้วก็สิเห็นแบบเก่าๆส้มๆหน่อยนึง สบายดีตอนเช้าทุกๆคนอยู่ที่ บริเวณตัวเมือง เมืองงอยไม่เนาะบริเวณหนองเขียวนั่นเองเนาะตัวนี้ก็สิเป็นขัวข้ามน้ำอูเป็นวังน้ำเขียวนั่นเอง ในช่วงตอนเช้าๆนี่นักเรียนนักคนหลายๆก็เริ่มพากันย่างข้ามทางไปฟากนั่นเพื่อสิไปเรียนนั่นเองเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆหมอกคุ้มหนาเลยคันขึ้นผาแดงในช่วงนี้ก็สิเห็นทุกคนก็สิเห็นเป็นทะเลหมอกเนาะเพราะว่าทางเทิงมันก็สิ แบบปิดไปเลยหมอกปิดเบิดทางเข้าขึ้นเทิงผาก็สิเห็นเป็นทะเลหมอกเนาะนี่สิจอดให้ทุกคนเบิ่งนำกันว่ามันเป็นจังได โซนนี้น้ำอูนี่สิเป็นแบบหมอกคุ้มแล้วก็อายจากน้ำมันน่ะมันสิออกไหลออกแบบ ค่อยๆแบบฟูออกมาที่เห็นเพชรเฮ็ดให้ทางเทิงเป็นหมอกแน่แล้วก็บวกกับสภาพอากาศที่หนาวๆในตอนนี้ ก็ถือว่า คักเลยแหละถึงที่หนาวๆเนี่ยก็แต่ก็วิวมันดีขนาดทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปขี่รถเลาะเบิ่งตามหมู่บ้านแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งตลาดนั่นเองเนาะ ว่าสิมีหยังแหน่มื้อนี้ ทางนี้ก็สิมีทั้งครูบามีทั้งไอ้จัว เขาเจ้าก็ได้เริ่มไปโรงเรียนแล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นจุดแวะที่ว่าพวกเขาสิไปในมื้อนี้ ในสองเส้นทางนี้สิเป็นสองเส้นทางที่สามารถออกไปได้ อ่าทาง luangprabang ได้ทั้งหมดเลยเลยทุกคนเด้อไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้คือกัน แล้วทางหลังนี่ทางที่เราไปก็สิเป็นทางที่ว่า ไปอ่าหัวพันนั่นเองเนาะ นี่ก็สิเป็นสภาพตัวบ้านเนาะทุกคนเนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่ามีกฎระเบียบคล้ายๆคือ luangprabang นั่นเอง เพราะว่าเขาเจ้ามีการปลูกสร้างบ่ให้เกินสองชั้นนั่นเองเนาะให้เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านบ่ให้มีการบังวิวหรือว่ามีอาคารใหญ่ๆที่มาบังตามวิวแม่น้ำทุกคนในตอนนี้ก็สิให้ทุกคนก็สิมาเปิดห้านแล้วก็เตรียมต้อนรับแขกนั่นเองเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ว แล้วก็ช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แขกก็ค่อนข้างว่าสิมาหลายแน่อย่างประมาณนี้นะ นี่ การสัญจรก็ค่อนข้างว่ามีบ่หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าไปโรงเรียนเขาเจ้าก็แบบ ย่างไปเอานะ นี่ทุกคนก็สิเห็น อาจจะสิใช้การย่างไปโรงเรียนเพราะว่าอากาศก็หนาวๆแน่ย่างออกกำลังกายก็ดีไปแนวนึงเนาะ มื้อนี้นี่เฮาก็สิมาซอกแนวกินเช้าพร้อมเลยแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งตามที่เว้านั่นแหละเนาะนี่ นี่บ้านเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าสิมาเฮ็ดเอานี่ได้นี่เอาแบบ หินผานะทุกคน หินผามาแล้วก็มาก่อแทนเป็นแทนดินจี้แทนหยังเขาเจ้าก็มาโอบมิดกันเลย นี่ก็สิเป็นโรงเรียนของเขาเจ้าแล้วเนาะ บ่อนที่เขาเจ้าใช้กันย่างมา ก็บ่ได้ไกลหลายเนาะ แต่ก็พอย่างมาก็พอสะดวกอยู่ แต่ก็สิมีตลาดติดแคมทางพร้อมเด้อทุกคนเด้อ อืม บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยอิหยังเขาเจ้าก็บางคนก็สิมาแวะซื้อของกินอยู่ที่ตลาดนี้ ฮอดละทุกคนตลาด นี่มื้อนี้ ตลาดเมืองงอยมื้อนี้ อ่ะเราจอดพี่ มักทันนี่คือที่หวานเห็นเขาเจ้าซื้อไปเมื่อวานนี้ โอ้มีหนอหนอหวานพร้อม หนอขมไว้หนอหวาน แต่ว่าช่วงนี้มันสิหวานเนาะ ไปไปเบิ่งว่าสิมีหยังกินบ่มื้อนี้ เพราะว่าเรายังบ่ได้กินข้าวเช้าเท่าเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบแปดโมงละ นี่หมากกะทันเป็นกะทันหวานเลยทุกคนเด้อ คือ อือตัวนี้ตัวนี้เป็นโอดเด้อทุกคนเด้อ คือเขาจะเฮ็ดเป็นคะแนบคะแนบนี่ แต่ว่าเราค่อนข้างว่าบ่มักปานใด อันนี้อันนี้แม่นหยังอันนี้
คณะปลา
ฮะ
คณะปลา
อ๋อ คิดว่าแม่นอันนั้น
อันนี้ปลา
คิดว่าแม่นหมกสมองบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นอันนี้เป็นบอน ตัวนี้มีแคนตัวนี้บ่มี
บอน อืม บ่เอาเถอะ ไม่สอบปลา <laughs> สิเอา สิเอาหมูมื้อนี้ อุ้ย มีลาบอีก ถุงเท่าเด้อนี่ ถุงสิบพันเนาะ
สินขายอันนี้รับจุก
แม่นเนาะ เดี๋ยวจึงกลับมาแวะเบิ่ง บางทีอาจสิได้ โอ้ย คันว่าอยู่อั่น คันว่ามีเรือนนี่สิเอาหน่อขมนี่ไปไว้แกงกินนี่ หน่อขมในช่วงนี้มันสิหวานแบบพอดีแซ่บเลย แบบแกงแบบเฮ็ดจืดๆนิดนึง บ่ใส่ยานางเพราะว่าอันนี้มันแบบมันคักนะ <laughs> คั่วข้าวปุ้นนี่ยั่วใจอีกละ <laughs> ปกติมาเท่าไหร่ก็สิซื้อแต่คั่วข้าวปุ้น อันนี้เป็นอ่าฮวก ไปออกคักเลย นี่ ตลาดนี่ก็บ่ค่อนข้างว่าบ่ได้ใหญ่และปานใดเนาะ แต่ก็พอมีเป็นตลาดชุมชน เนื่องจากว่าเมืองงอยเก่าเขาเจ้าก็แบบว่าบ่ได้มีตลาดโดยเฉพาะอะนะ ตลาดก็มีโดยเฉพาะก็คือตามที่เราได้ถ่ายทอนได้ถ่ายทำให้ทุกคนเบิ่งนำกันหั้นแหละว่าถ่ายแล้วก็แบบสิบมื้อมีเทื่อหนึ่ง สิบมื้อมีเทื่อหนึ่งหั้นน่ะ นี่ ตลาดก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ นี่เข้าโรงเรียนทางนี้ก็ได้ เข้าได้หลายทางเลยในช่วงนี้ โอ้บรอกโคลีกับอ่ายอดหวาย ผักแกบ ผักแวน โอ้ย อยากสูบผักแวนเด้ เฮ็ดจั่งใดวะ มันบ่มีบ่อนอันนั้นเว้ย ทางนี้ก็สิเป็นบริเวณน้ำน้ำอูเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาย่าง พาทุกคนย่างไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นประมาณใด นี่ ทางนี้สิเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่แคมป์น้ำอู เดี๋ยวจั่งนั้นเราจึงสิเข้าไปตลาดขึ้นเนาะ จึงสิไปซอกแนวกิน เดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำกันก่อนว่าบริเวณนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ ลองดู อ๋อ ทางนี้ก็สิเป็นประเภทแบบว่าบ้านพักแล้วก็ร้านอาหารเนาะ เพราะว่าอยู่บริเวณแคมป์น้ำมันสิให้แบบบรรยากาศดีเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นท่าเรือบ่ คันว่าอันนั้นบ่ผิดเนาะ เดี๋ยวสิลองลงไปเบิ่งก่อน อันนี้เป็นท่าเรือหน่อย หรือว่าเป็นหยังอันนี้ หึ หรือว่าเป็นศาลาพักผ่อนซื่อๆ บ่ฮู้ โอ้โห สุดยอด <laughs> นี่บริเวณน้ำอูเนาะ ทุกคนเห็นอายบ่ที่มันออกมาจากน้ำ แบบว่าในช่วงเช้าๆนี่บรรยากาศมันสิดีแฮง อันนี้ก็สิเอาเรือมาจอดไว้ อ่ะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งทางเทิงอีกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านพักเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่แขกบ่ได้มาละ แขกคนบ่ได้มาแล้วก็สิเห็นแบบเก่าๆโทรมๆหน่อยนึง ฮะ จั่งใดก็โควิดทีบเซาซะ เพื่อให้บรรยากาศกลับมาคึกคื้นคือเก่าเนาะ ตอนนี้เราได้กลับเข้ามาในตลาดคือเก่าแล้วเนาะ แล้วก็สังเกตเห็นว่าเขาเจ้าแบบเริ่มเมียนละ หัวมันเริ่มแบบสวยแล้วนะ คนก็เริ่มกลับละ ก็เลยแบบว่าต้องเมียน นี่ อันนี้เป็นร้านข้าวปุ้น เคยหาพัดกีบเลยทุกคนเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่อยากข้าวปุ้นเดี๋ยว รู้สึกว่าเรากินหลายพุ่นละข้าวปุ้นนี่ เดี๋ยวสิเอาความมี อันนี้ อันนี้เท่าไหร่นี่
ห่อสองพัน
อันนี้ตัว อันนี้ตัวนี้นี่วะ อันนี้
โดยแม่นแหละ
อันนี้มันตัวนี้
โดย
เอาอันนี้ซะ
สามห่อห้าพันเอาเดียว
เอาเดียว โอ้ เอาอันนี้ไปนะเนาะ ไปอ้อเนาะ คัก
แซ่บเนาะ
<laughs> เอาไปกับวุ้ยบนอ้อแล้ว
ล่ามสบังไหม ล่ามสบังไหม
สมัครใหม่ อ่ะ
ใจ
ขอบใจคือกัน
โดยโดยไปเดียวไปเดียว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้นอีกเนาะ ว่าสิมีหยังอีกแหน่ เพราะว่าตั้งใจว่าสิซอกแนวกินสุกหั้นนะ แต่ว่าแนวกินสุกก็ค่อนข้างว่าบ่มีปานใดละ ร้านเขาเจ้าเริ่มปิดหมดละ หนู อื้อหือ จนสิบ่เหลือหยังแล้วทุกคนเลย เอามาเศร้าโพด <laughs> เขาเจ้าปิดไปปะละ อู้ นี่เส้น เส้น เส้นข้าวซอย เส้นข้าวจอยที่เขาเจ้ามีเฮ็ดให้ เดี๋ยวเบิ่งเทิงกันเนาะว่าสิมีหยังกินบ่ เพราะว่าโซนนี้สิเป็นโซนของกินสุกนั่นเองเนาะ อืม เป็นขนม เอ้ย ข้าวหอมนั่นเนาะ อือหือ ปลา น่าจะเป็นปลาน้ำอูละ ข้าวจี่ปาเต้นี่อูบ่มักเลยทุกคนเด้อ อันนี้มีมกอย่างไรนี่
ไข่อะไหม
มกไข่ก็มีอย่าง
ไข่อันนี้คะแนนอันเครื่องซ้อน
ขนบเครื่องซ่อนอันเท่าไหร่ขนบเครื่องซ่อน
ห้าพันติ
เอาเอาขนบเครื่องซ่อน
นะแพงห้าพันน่ะแพงห้าพัน
เอาขนบเครื่องซ่อนอันนึง
ไข่บ่เอา
น่ะ บอบอบอเอาใคร อันนี้ ขนบเครื่องซ่อนน่าจะ แซ่บเนาะแต่แต่หายใส่เครื่องซ่อนซองนี้
ยังว่าเครื่องใส่จอบ่เป็นของเฮา
ฮะแป๊บนึงค่อยเก็บเขาจะไปซ่อนนะวะ
แม่นละตี้ซื้อนำเข้า
ซื้อเหรอ
เออ
อืมคิด
สมาขายตลาด
คิดว่ามีบอลไปซ่อนซะเนาะ <laughs> ไม่หรอกตอนนี้บอลไปซ่อนก็จะไปถ่ายทุกคนเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิไปเอาลาบถุงหนึ่งเนาะ ลาบ ลาบควายสิบพันกีบ เอาลาบควายถุงหนึ่ง อ่ะ บ่ได้ขมหลายติ
บ่ธรรมดา
บ่ได้ใส่เพียติ
ได้เหรอวะ
อ่ะ ที่ประมาณนี้แหละเนาะบ่ได้กินหลายหรอก กินหลายเดี๋ยวสิแก่ไป อืมมีผักให้อีก อ่า ตอนสี่สิบพัน มันไม่มีอะไรแล้ว เออคือแต่มีแจ่วบองอยู่ในบ่อรถนี่แหละคันจื้อบ่ผิด เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้าวเหนียวกันเนาะเพราะว่าข้าวเหนียวเรายังบ่มีค่ะ ต้องมาเบิ่งทางนี้ เอาข้าวเหนียวไงห้าพัน
อ่ะฮะ
ข้าวนี้มกยังไงนี่
อันนี้มกไข่
มีแต่มกไข่เบิดเนาะ
เออ
มกข้าวใด
มกห้าพัน
อืม โอ้อันนี้ปลาอันนี้ทรงสีแซ่บนี่ ปลานี้มันสิมันดีให้มันปลาธรรมชาติ สิเอาแต่ข้าวเหนียวแหละมื้อนี้แล้วก็สิพาทุกคนขี่รถเลาะอีกบัดนึงก่อนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปเดี๋ยวสิพาทุกคนขี่ รถเลาะอ้อมบ้านก่อนแล้วจึงสิกลับบ่อนนอนเนาะ <laughs> กลับไปกินข้าวอยู่บ้านพัก กลับบ่อนนอนว่าซั่น ก็สิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศนี้ไปแล้วเนาะนี่ เบิ่งรูปร่างอาคารของเขาเจ้าว่าเขาเจ้าใช้ชีวิตกันแนวใด แตกต่างจากเมืองง้อยเก่าจังใดแต่ที่คือๆกันกับเมืองง้อยเก่าเด้อทุกคนเด้อ ร้านข้าวปุ้น <laughs> มีเลยห้านข้าวปุ้นแต่ว่าอยู่หลายห้านนี่เลยทุกคนบ่แม่นแต่ห้านเดียวเลยแต่ว่าราคาก็อันเดียวกันราคานะห้าพันกีบโอ้โห มันสิหลายไปมันสิหลายอย่างแถววะ <laughs> แต่ว่าอยู่อันเมืองอยู่อันที่หนองเขียวนี่ก็สิมีพวกกัน ห้านเขาเลี้ยงฟืนน้ำเนาะนี่ก็สิมีพวกห้านเฝออย่างหลายหลายกว่าเมืองง้อยเก่าเนาะเพราะว่าเขาเจ้าได้ยกย้ายเขามาอยู่พี่หมดแล้วเพราะว่ามันสิสะดวกกว่าเนาะทุกคนเนาะ เมืองง้อยเก่ามันแบบ ห่างจากตัวบ้านนี่ไปประมาณอีกชั่วโมงนึงพุ่นล่ะจึงสิฮอดตามที่เราขี่รถเท่านั้นแหละเนาะแต่ว่า สิสะดวกก็คือ ยามฝนนี่สิสะดวกต้องเป็นทางเรืออย่างเดียวเลยทางรถนี่บ่สะดวกเลยเพราะว่าสังเกตเบิ่งตามที่เราขี่ไปช่วงฝนมันตกแล้วเนาะบ่แม่นยามฝนแต่ว่าฝนมันตกนะทุกคนมันเป็นพายุโอ้ย ปัก พิษบูมันปัก <laughs> มาขนาดเวลาป่าเป็นสีบัวนะ นี่ก็ที่เป็นแบบทางเทิงนี่สู้ทุกคนที่เห็นเด้อเป็นถ้ำมาเอ้ยเป็นผา ผาคือแต่ว่าผานางนอนนี่แหละคันจื้อบ่ผิดหรือว่าผา ภูหัวสร้างนี่แหละ นี่มันมีจุดชมวิวมีทางขึ้นของเด้อทุกคนเด้อ อันนี้สิเป็นแบบห้านต่ำที่ว่าพวกเรามากินตลอดเป็นห้านต่ำอันนี้พ่อส่งไอ้มาหนองเขียวต้องมาห้านนี้เพราะว่ามีห้านเดียวนี่ล่ะ <laughs> แล้วเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหลักเลยทุกคนเด้อ นี่ผาสร้างรีสอร์ทผาสร้าง น่าจะว่าถือแล้วเนาะผาสร้างเนาะ เรือ ผาสร้างอยู่ฝั่งนั้นบ่หรือว่าฝั่งนี้สิเป็นผานางนอนตามที่เราขี่รถมาในสุด ตอนก่อนเนาะอันนี้สิเป็นคิวรถเด้อทุกคนเด้อ เป็นคิวรถเข้ามาก็สิเจอเป็นคิวรถก่อนเลย และอันนี้เป็นอ่าเขาเอิ้นเป็นห้องหมอน้อยหรือว่าสุขศาลานั่นเองเนาะ อยู่ในโรงเรียนนี่ก็สิบ่มีแต่คนในเมืองง้อยน่ะมานะทุกคนสิมีแบบคนอยู่ทางนอกเข้ามาพร้อมนี่ทุกคนสิเห็นเขาเจ้าขี่รถมา เป็นขบวน อันนี้สิเป็นทางไป luangprabang แล้วทุกคนแล้วก็สิเป็นทางไปนายางใต้ละเดี๋ยวเราสิพาทุกคนขี่รถเลาะมาทางนี้เนาะ ก็สิเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ว่าเป็นทางเว้นออกมาสู่ตัวเมือง อืม เข้ามาก็สิเต็มด้วย <laughs> ป่าสักเลย เพราะว่าตามที่เราเห็นเนาะขี่รถมาก็ หลายเทื่อเติบแล้วเนาะขี่มาแล้วก็สิเห็นเป็นต้นไม้สักเนาะเขาเจ้าสิปลูกเป็นจำนวนหลายเลยเพราะว่าต้นไม้สักนี่ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเนาะที่ให้ราคาค่อนข้างว่าดี ว่าสูงกับอันนั้นเนาะค่อนข้างว่าดีเนาะแบบปลูกก็บ่ได้แบบว่าต้องได้เอาใจใส่ปลูกไว้แล้วก็ถิ่มปะไว้เลยบ่ได้เอาใจใส่อย่างไรเนาะต้นลำต้นมันก็ซื่อๆเอาไปปลูกเฮือนแล้วเนาะ นี่แบบขึ้นไปถึงก็สิเป็นต้นไม้สักคือเก่าแต่ว่าเส้นทางนี้ค่อนข้างเลยทุกคนเนอะค่อนข้างว่าหนาวก็เส้นทางนั้น เฮ้ย นี่นี่ทางขึ้นนางนอนผ่านนางนอนมาถึงมาถึงละ ที่เป็นทางขึ้นผ่านนางนอนขึ้นไปเทิงพุ่นเลยแหละ แต่ว่าเด่นๆของเมืองงอยหนองเขียวนี่ก็คือ อ่าผาแดงเด้อทุกคนเด้อทุกคนมานี่บ่ขึ้นถือว่าพลาดนักถึงจะสิอยู่สูงหลายก็อย่าแต่ว่าเส้นแต่ว่าเฮาขึ้นไปละแบบมันเห็นเป็นเป็นทะเลหมอกเลยนะแล้วก็นอกจากทะเลหมอกแล้วเห็นเป็นวิวของผาผาที่ว่ามันตั้งขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็มันสิบ่เห็นตัวเมืองเนาะเพราะว่าหมอกมันปกคลุมหมดแล้วเป็นทะเลหมอกที่สวยงามเลยแหละตามที่เฮาขึ้นที่ว่าคลิปที่ผ่านมาที่เฮาได้ถ่ายทุกคนเบิ่งนำกันเนาะเส้นทางนี้ก็สิบ่มีจุดเด่นหลายเนาะก็สิเป็นแบบเส้นทางหาก็ปลูกใหม่ทุกคนก็สิสังเกตเห็นว่าเป็นทางอย่างมักต่อยอะก็ปลูกไม่ไม่เอี่ยมๆเลยคาดว่าน่าจะปลูกได้บ่เกินประมาณ สามสี่ เดือนหรือว่าห้าเดือนนี่แหละเนาะนี่ที่เป็นประมาณนี้หนาวแห้งเนาะทุกคนเนาะฮู้นี่ก็สิมีปั๊มน้ำมันพร้อมเป็นอย่างคือว่าหนาวงั้นว่าเส้นทางนี้มันอันนั้นนะมันเต็มไปด้วยต้นไม้นะทุกคนเนาะคาดว่าน่าจะเป็นแบบเส้นทางที่ว่าน่าจะเฮ็ดใหม่แหละคันบ่เฮ็ดใหม่ก็เขาเจ้าก็สิเลือกเป็นเส้นทางนั้นหลายก่อนเพราะว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางหลักนะแล้วตอนนี้เป็นสายแจกหรือว่าสายสำรองนั่นเองเนาะเขาเจ้าก็สิแบบว่าทางนี้สิเป็นเฮือนของประชาชนอยู่ทั่วๆไปเนาะเรียกว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางเศรษฐกิจการค้าขายค่อนข้างว่าดีเลยแหละนี่เข้ามาก็สิเจอบอนบริเวณที่ว่าอ่าบอนที่เฮาโค้งออกมาน่ะก็สิออกเป็นส้นขวานะทุกคนอันนี้สิเป็นห้างแปลงรถค่อนข้างขนาดใหญ่เลยเฮามาทำอีทำมากินอ่ะห้างที่ว่าเป็นห้านลาบอยู่แถวนี้แหละทุกคนห้านลาบห้านเฟอราคาค่อนข้างว่าโอเคเลยก็แซ่บเนาะแต่ว่าเฮาซื้อมื้อนี้ลาบควายเขาจะเอาใส่ถุงแล้วไปขายตลาดค่อนข้างว่าถือขนาด สิบพัน กีบก็เลยว่าซื้อไปลองซะนี่เฮาก็สิฮอดบริเวณส้นขวาแล้วเนาะเป็นบอนที่ว่าเขาเจ้ามาฮอดปุ๊บเขาเจ้าต้องมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินแล้วก็ลงเฟซ <laughs> ลงโซเชียลต่างๆมันจุดนี้เลยแหละทุกคนนี่นี่จุดนี้แต่ว่ามื้อนี้นี่ค่อนข้างว่าหมอกคลุมกึบเลยอ่ะเดี๋ยวสิไปพาทุกคนไปกินข้าวเนาะกินข้าวน้ำกันบะหมี่อย่างในมื้อนี้ที่เฮาตามที่เฮาทายแหละเนาะก็ค่อนข้างว่ากินบ่หลายแต่ก็อิ่มท้องก็พอละมาเบิ่งน้ำกันนะทุกคนเนาะว่าเฮาได้หยังมากินแน่ไปนั่นนะเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นบ่ปลุกอูเด้ออูแบบยังนอนอยู่นะ <laughs> ตื่นพากันตื่นเช้าแฮงนี่เขาเจ้าสิใส่แบบขั่วข้าวปุ้นแบบใส่ตองเนาะอันนี้เป็นคะแนบอ่าเครื่องซ่อนเออเครื่องซ่อนเขาเจ้าแบบขายการราคาก็โอเคได้ห้าพันกีบที่จริงเป็นคนบ่มักปลาแต่ว่าประเภทแบบปลาน้อยๆนี่แต่เป็นหมกเครื่องซ่อนนี่เออมักเมนูปลาคันว่าเป็นแต่ละเมนูต้องต้องเบิ่งว่าเมนูอิหยังเป็นแกงนี่บ่ปานใดบ่มักแกงบ่ค่อยกินเลยแหละคันว่าแกงปลานะโอ้โหนี่มันตองนี่หว่า เขาจะปกทางนอกซื่อๆเนาะ โอ้ยหลายเลยทุกคนได้หลายได้หลาย แต่ว่าเราบ่มีจานเนาะ ใส่ถุงยางนี่ ใส่ถุงยางนี่เลยเนาะเราก็ จานก็ บ่ค่อยมีเนาะเราอยู่บ้านพักแต่คันว่าไปยืมเพิ่นก็ให้ยืมอยู่แต่ว่า กินแบบนี้ก็ได้คือกันเนาะนี่ เบิ่งทุกคน เบิ่งลาบเนี่ยทุกคนหลายหลายสิบพันกีบ สิบพันกีบก็ตกอยู่ประมาณ สาม สามสิบบาทนี่แหละหรือว่าสามสิบกว่าบาทนี่แหละประมาณเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นว่าสามสิบบาทเด้อ อันนี้เป็นการคาดเดาซื่อๆ กินอันนี้เลยแหละ กินง่ายๆสบายสบาย อันนี้เป็นขัวมี นี่ขัวข้าวปุ้นมันขัวมี อันนี้เนาะอันนี้ก็เป็นผักกับ เดี๋ยวเขากินนี้แล้วก็เขาก็สิออกไปบ้าน นายางอะเนาะไปสิไปนอนอยู่หั่นไปนอนโฮมสเตย์ ข้าวปุ้นลองเบิ่ง มือจับเราได้ล้างมือเราได้ทุกคน อืม มักมักอันเขาเขาขัวข้าวปุ้นนี่นะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังมัก ก็น่าจะแซ่บเลย <laughs> บ่ฮู้เป็นหยัง ไปตลาดเท่าใดทุกคนก็สิเห็นข้อยกินอันนี้เนาะ เบิ่งลาบ อืมแซ่บเลย สิบพันกีบถือว่าคุ้มหลาย อืม ลองเบิ่งอันมกเครื่องซ่อนเขาจะเบิ่ง นี่ เน้นๆ อืมอันนี้ก็แซ่บเพื่อน อันนี้แซ่บเลยทุกคนเลยเครื่องซ่อนเลย ห้าพันกีบ อยู่เวียงนี่น่าจะประมาณสิบพันแล้วนะ อืม เห็นอันนี้แล้วขึ้นฮอดแม่ แม่มักอันนี้แฮง กินเท่ากับต้องได้จงไม่เลยนึงเนาะให้อู <laughs> อูยังนอนอยู่ ลาบ นี่หนังเน้นๆ ก็มีแต่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เราอยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่า ในบ้านสิมีหยังแหน่ แล้วก็เป็นจั่งใดแหน่จากเมืองงอย ใหม่กับเมืองงอยเก่าแตกต่างกันจั่งใด กับเมืองงอยใหม่นี่ก็ค่อนข้างพัฒนาไปหลายกว่าเนาะ เพราะว่าอยู่ตามแคมทางเนาะ ประมาณนี้ล่ะ มีแต่ว่าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากทุกๆคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจทุกคนที่ว่าเขามาคอมเมนต์มาติดตามแต่ละเทื่อเนาะ ขอขอบใจจากใจจริงอันนี้ คันบ่มีทุกคนเราก็บ่สามารถมาแบบ มาอันนี้ไปตลอด แต่ว่าเราเฮ็ดมาเราก็มีแรงบันดาลใจเรามีแบบ แรงจูงใจที่จะมาแบบตัดต่อคลิป เสียสละมานั่งตัดถึงสิเมื่อยปานใดก็เพื่อทุกๆคนได้เบิ่งนำกันแล้วก็ทุกคนมาให้กำลังใจก็พอใจแล้วเนาะ อ่ะ ขอขอบใจทุกคนเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า